พี่น้องทั้งหมดห้าคนตัวลูกเป็นคนที่สองครอบครัวลูกแต่เดิมคุณพ่อคุณแม่ทํากิจการรับซักอบแห้งค่ะครอบครัวเราเป็นครอบครัวใจบุญอันนี้จริงจ้ะเจ้าทำบุญตั้งแต่คุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่รวมถึงลูกๆพอจําความได้เราก็จําได้ว่าคุณแม่ชอบไปทําบุญที่วัดปากน้ําภาสีเจริญ เวลาไปคุณแม่ก็จะไม่ลืมพาลูกและคุณตาไปด้วยสมัยนั้นพมะเดชพระคุณหลวงปู่สดท่านยังมีชีวิตอยู่นู่นสมัยนู่นหลังจากที่หลวงปู่มรณภาพคุณแม่ก็ได้ติดตามสร้างบรมมีกับคุณยายที่บ้านธรรมวระิ์ตั้งแต่ปี2509ได้มีโอกาสเริ่มบุญเป็นจ้ภาพบวชพระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้งสององค์ที่วัดปากน้ำพระทิชเญ ต่อมาคุณยายได้ย้ายมาสร้างวัดพระธรรมกายคุณแม่ก็พาลูกและคุณตามาสร้างบรมีกับคุณยายต่อรเรียกว่าเป็นรุ่นบุกเบิกเลยค่ะและเป็ส่วนร่วมสร้างโบสถ์ทำรั้วฝังโลกนิมิตประตูหน้าวัดกับคุณยายสร้างสาร,ราจตุมหาราชิกาได้บอกบุญหาจ้าภาพมาร่วมสร้างรพระประทานในโบสถ์ ได้เทปูนตัวโบดกำแพงโบ์เสาลูกนิ้มิตแปดทิศแต่ร่วมทำบุญทุกบุญไม่ตกบุญเลยตลอดเวลาระยะเวลาสี่สปีจนกระทั่งวัดได้ขยายมาถึง2,000ไร่ก็ได้มีส่วนสร้างสภาลังคาจากซื้อที่ดินจนมาเป็นสภาธรรมกายสายคนหลังปัจจุบันนี้สร้างเสาเข็มมาธรรมกายเจดีสามต้นสร้างพระธรรมกายยำตัวหนึองค์ บุญอีกหนึ่งร้อยกว่าองค์บุญหล่อรูปเหมือนลวงปู่ตังคำคุณแม่ได้ทำบุญทองหนักหนึ่งกิโลกรัมสาวิหารลวงปู่สองจ้าอและก็อีกเยอะแยะ,ยะมากมายเลยสมัยแรกๆที่ยังไม่มีบุญเศรษฐีถาวรคุณแม่ก็จะชักชวนคนในซื้อข้าวสารและน้ำตาลเป็นกระสอบกระสอบนำไปถวายวัด ทุกวที่ต้นเดือนก็จะนำข้าวใส่ปิ่นโตไปถวายพระที่วัดจนกระทั่ทงต่อมามีบุญเศรษฐีถาวรเกิดขึ้นคุณแม่จึงทำบุญเศรษฐีถาวรทุกเดือนไม่เคยขาดเลย<า>นี่มาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้พออยู่ได้เจ็ดสิบกว่าคุณแม่ป่วยเป็นหลายโรคทั้งความดันรุมตาไตไทรอยแล้วหกล้มอยู่บ่อยครั้ง ทำให้ขาไม่ค่อยจะมีแรงทึงนั่งรถเข็นมาวัดถึงยงั้นแม่ก็ยังบ่นเสียดายลำพึงว่าหากแข็งแรงคงจะช่วยงานวัดได้มากกว่าน,นี้ทางตดมาวัดล่าสุดคือบุญสามแสนองศาสามแสนปลืม้มหลังจากนั้นคุณแม่ก็มาวัดไม่ไหวแล้วปัจจุบันแม่อายุ7จบปปีค่ะเริ่มมีอาการหลงตอนอาหารไม่ค่อยจะได้เราาฟันล่างหลุดหมดแล้วไม่มีสันเหงือกไม่สามารถใส่ฟันปลอมได้ หลังจากทานข้าวเสร็จคุณแม่ก็จะเอาแต่จะน,นอนท่าเดียวครับทาก็ลำบากมากลูกก็ต้องอยู่ปนในบัติอย่างใกล้ชิดค่ะฝ่ายกัตาลูกหลังจากติดตามคุณแม่มาวัดอย่างสม่ำเสมอเป็นเวลาหลายสิบปีจนกระทั่งชราคุณตาชราป่วยเป็นโรคเบาหวานแล้วก็จากไปโดยวัย80ปีคุณพ่อลูกเป็นคนชอบทําบุญด้วยค่ะพอจะใส่บาตรที่หน้าบ้านเป็นประจำแต่ก็ชอบวหายเจ้า พอมีสุขภาพ์ี่แข็งแรงมาตลอดท่านจะชอบนั่งรถเที่ยวไปคนเดียวตามที่ต่างๆในกรุงเทพไปหาซื้อของกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกมาใส่บ้านแล้ววันนี้ก็มีคนไปพบพ่อล้มอยู่แถวแถว,แถวแยาวราชกระด้นพ่ออายุได้80สิกว่าปีเขาได้ช่วยนำพ่อส่งโรงพยาบาลจากนั้นมาพออม่อก็มาคอยจะแข็งแรงลูกๆก็ไม่สามารถจะดูแลท่านได้เพราะต่างาก็มีภารกิจ ตัวลูกเองก็ต้องดูแลคุณแม่พ่อเลยต้องถูกส่งให้ไปอยู่ที่สถานดูแลคนชราต่อมาพ่อมีการเพ้อเบลเบลมักเห็นภาพเจ้าพ่อเจ้าแม่ต่างๆที่พ่อเคยไหว้มาหาหมาอบอกสาเหตุเกิดจากตอนที่พ่อล้มต้องรักษาี่การผ่าตัดศีรษะจะเอาน้ําออกลูกๆก็เลยปรึกษาว่าจะผ่าดีหรือไม่ผ่าดีเพราะพ่อยุมากแล้วกลัวว่าจะไม่ฟื้น แตย่ยังไม่ทันเดินลงมติว่าจะเอาอยัางไงวันหนึ่งพ่อก็ตัดสินใจแต่นั่งห้อยท้าอยู่ที่เตียงแล้วสอดขาเข้าไปตรงเหล็กก้านข้างเตียงไม่ทราบทําท่าไหนาขาเลยหักหมอเลยตัดสิในให้มาทำต้องทําทีเดียวทั้งสองอย่างคือผ่าตัดจะเอาน้ำที่ศีรษะออกแล้วผ่าตัดใส่เหล็กที่ขาไปพร้อมกันผลการผ่าตัดพ่อปลอดภัยความทรงจําดีขึ้นบ้างอยู่มาตั้ระทั่ถึงปัจจุบันนี้ อายุได้สองปี oh. ความจำท่านเสื่อมลงมากตอนนี้นท่านมันค่อยยอมเดินขับทายเองไม่ได้ยังอยู่ความดูแลงสถานดูแลผู้สูงอายุค,ค่ะคุณยายรูปเป็นคนใจดีใจบุญชอบทำบุญรักลูกหลานมากใจกว้างเผื่อแผ่ไปถึงคนทั่วไปพออายุได้ประมาณส๗๐กว่าเย็นมานนึงขณะที่คุณยายกำลังเย็นคุย อยู่กับเพื่อนบ้านที่หน้าบ้านจูจูคุณยายก็มีความรู้สึกเหมือนมีอะไรวูบเข้ามาอยู่ในตัวจากนั้นก็มีการปวดที่สะโพกทั้งสองข้างปวดทรมานมากจนทนไม่ไหวคุณแม่ก็ได้เชิญหมอในหมู่บ้านมนาฉีดยาให้หมอบอกว่ายายติดมอร์ฟีนตั้งแตที่ยายไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยายเสพติดเลย <c oughs> คุณแม่ได้พาส่งโรงพยาบาล พยาบาลได้นำยาเม็ดเล็กๆหนึ่งเม็ดมาให้คุณยายรับประทานแต่พอหลังจากรับประทานกันไปแล้วคุณยายบอกคุณแม่ว่าหมอให้ยาผิด <c oughs> <c oughs> ยายก็ได้ขอให้แม่ไปหาผักบุ้งมาต้มน้ำน้ำตาลสายแดงแล้วคั้นอน,น้ำมาให้ยายรับทานเพื่อล้างพิษยายแต่เนื่งองจากดึกแล้วคุณแม่ไม่ทราบจะไปหาที่ไหนคุณยายจึงไม่มีโอกาสได้ทานน้ำผักบุ้ง ตลอดทั้งคืนท่านบนคุณยายบนว่าเหนื่อยมีการผดลุกผดนั่งทั้งคืนพอรุ่งเช้ายายก็เสียชีวิตจากไปพิชายคนโตของลูกตอนเล็กๆแม่อุ้มอาบน้ำเนื่องจากเป็นลูกคนแรกคุณแม่ยังอาบน้ำลูกไม่ค่อยจะเป็นทำให้น้ำเข้าหูทั้งสองข้างของพิชายอยู่บ่อยๆต่อขึ้นมาเลยทำให้พิชายหูไม่ค่อยจะได้ยินเสียงเขารับการผ่าตัดอยู่หลายครั้งแต่อาการก็ไม่ดีขึ้นค่ะ พี่ชายคนนี้เป็นคนใจดีรักพ่อแม่และน้องๆพี่ชายมีโอกาสได้ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศพอจบกลับมาเมืองไทยก็แต่งใจทําง,งานหาเงินช่วยแม่ส่งให้น้องๆเรียนพี่ชายจะเป็นคนคิดสงสารเห็นใจคนรักเพื่อนแม่เพื่อนคนไหนที่ไม่มีใครครบพี่ชายก็จะครบด้วยเป็นคนที่ประหยัดต,ตัวเองแต่ช่วยคนอื่นเพราะวุฒิสายนี้ทําให้พี่ชายถูกเพื่อนขอยคาประกันให้ แ,แล้วก็กหนีหนีหนีไปพี่ชายเลยต้องมารับผิดชอบแทนถูกฟ้องร้องถึงขั้นล้มละลายคดียังค้างอยู่จนปัจจุบันนี้ค่ะโอ้สองสารจังเลยนองสาวก็สะบทองลูกเป็นเด็กที่นหน้าตาดีน่ารักมากมิตรสายชอบทำบุญเหมือนคุณแม่เวลาเห็นเพื่อนคุณแม่มาหาที่บ้านน้องสาวเขาจะรู้เลยว่าตระมาชุนแม่ไปทำบุญแน่แน เขาก็จะขยับเป็นนั่งฟังใกล้ๆแล้วก็จะตามคุณแม่ไปทําบุญทุกครั้ง mm hmm. เขาจะไหว้พระเองโดยไม่ต้องบอกแต่เขามีโอกาสสั่งสมบุญได้เพียงอายุห้าขวบเท่านั้น mm hmm. แล้วก็ได้เสียชีวิตได้เร่าไขเลือดออกหลังจากป่วยอยู่เพียง9วัน mm hmm. วรัชชางคู้เป็นข้าราชการบนานํานาญค่ะมีนิสัยรักความสะอาดมาก mm hmm. อีกทั้งเจ้าระเบียบจัดแม่กระทั่งการจอดรถต้องตรงเป๊ะ พออายุห้าสิบกว่าน้าชาก็เริมมีได้ใสคีข้างวนจะไปไหนตั้งหันเลยหันขวางกลัวลืมนั่นลืมนี่แต่น้าชาก็ชอบทำบุญค่ะจะทำบุญทุกบุญที่คุณแม่ไปบอกน้าชามีสุขภาพมันก็แข็งแรงเป็นโรคหืดหอบมาตั้งแต่เด็กหลังจากแต่งงานแล้วก็ไม่มีลูกพรายามน้าชาก็เป็นคนชอบทำบุญให้ทานคนตอนแรกก็มีสุขภาพดีไปหลังป่วยเป็นไทลอยเป็นพิษ แล้วก็ไปคบเพื่อนที่ชอบทรงเจ้าเลยหลงไปกับเพื่อนตระเวนไปหาร่างทรงที่ทุกแข่งจนกระทั่งตอมาป่วยเป็นโรคประสาทอานิสัยเปลี่ยนไปพูดจาไม่รู้เรื่องชอบใส่เสื้อผ้าเก่าๆและโซ่กระปรกเหมือนคนไม่มีสติชอบสู้บุริจัดบอกว่าตัวเองมีร่างทรงมีองค์เขา้านจาชาเลยพาไปรักษาทั้งตัวทั้งองค์ที่ททททงโรงพยาบาลอาการก็ดีขึ้น พอกลับมาบ้านไม่นานก็เป็นอีกเป็นอยู่อย่างนี้ไม่หายขาดปัจจุบันอยู่ในความดูแลของน้าชายค่ะคำถามกรรมใดทต่้คุณพ่อ,อประสบอุบัติเหตุหกล้มอย่ท้ายมีอาการเพรบรรบรบร้อบบเบลอต้งถูกผ่าตัดเจาะศีษตเอาน้ําออกและกรรมใดทาให้ขาหักตั้งถูกผ่าพร้อมกันพอมีวิบากกรรมใดจึงทําให้บ้านปลายชีวิตไม่ได้อยู่บ้านตัวเองต้องไปอยุ่ที่สถานดูแลคนจารา คุณแม่ประกอเพรเป็นอย่างไรคะชาตินี้จริงรักในการสั่งสมบุญมากและมีโอกาสได้ทำบุญกับหลวงปู่สมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่กรรมใดทำให้บ้านปลาจะไปึ้ค,คุณแม่ต้องมาป่วยเป็นโรคความดันลมตอยไทยรอยหก,กล้มอยู่หลายครั้งทำให้ข้อเท้าไม่แข็งแรงไม่สามารถมาวัดได้อีกกรรมใดทำให้ท่านไม่มีสันเงือกทำให้ใส่ฟันปลอมไม่ได้รับประทานอาหารลำบากและถ่ายยาก ตัวลูกเคยทำบุญกรรมมากับแม่อย่างไรจะมีโอกาสได้สร้างบุญกับแม่มาตั้งแต่อย่างเล็กและกรรมใดทําให้ลูกต้องมาคอยดูแลแม่ปายวัดเไปได็นดาเป็นเวลาหลายปีแล้วคะ่ะก็ได้เป็นกรรมหรอกจกเป็นบุญคนตายแล้วโลกแล้วไปไหนคะได้รับบุญดียวที่ไปให้หรือไม่ที่คุณยายรู้สึกวูบเหมือนมีอะไรเข้ามาอยู่ในตัวเกิดจากอะไรคะเกี่ยวข้องอย่างไรกับอาการปวดสะโพกของยายหรือไม่กรรมใดท่าคุณยายมีอาการปวดบวมที่สะโพกคะ แล้วทำไมหมอแถวบ้านยังบอกว่าคุณยายติดยาเสพติดคะพยาบาลให้ยาคุณยายผิดจริงหรือคะถ้าจริงเกิดจากวิบากกรรมใดอาการเหนื่อยและผุดลูกผุดนั่งตลอดทั้งคืนของคุณยายเกิดจากทานยาผิดหรือเกิดจากอะไรคะคุณยายเสียชีวิตด้วยสาเหตุใดคะและละโลกแล้วไปไหนได้รับบนเทติปให้หรือไม่คะกรรได้ทายวิชาการโตถูกน้ำเข้าหู ทำใไม่หูไม่ค่ยจะได้ยินทั้งสองข้าวเนยถูกปาตัดอยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่สามารถแก้ไขได้ทั้งที่พิจารณารูปเป็นคนดีแต่เพราะวิบากกรรมใดต้องมาเสียทีเพื่อนจนถูกดำเนินคดีถูกฟ้องลมละลายยืดเยืย้อมาถึงปัจจุบันทั้งสองคนติดท้องรูปแล้วกอบเหตุใดดีเป็นอย่างไรจึงเกิดมารูปร่างหน้าตาสวยและมีอุปนิสัยชอบทบูญตั้งแต่เล็ก กรรมใดทาให้เขาเสียชีวิตเ,เดียวเลาใครเลือดออกเดยวายเพียงห้าควบนังสาตายและเป็นไหนได้รับบุญที่ทิพย์ให้หรือไม่คะกรรมใดทําให้น้าชายป่วยเป็นหือดอ,อบสุขภาพไม่แข็งแรงมาตั้งแต่เด็กเหตุใดน้าชายจึงมีอุปนิสัยรักความสะอาดจเจ้าระเบียบจัดจนกลายเป็นคนวิตกกังวลคนที่เจ้าวิตกกังวลคิดมากเรียกว่าสมองไม่เคยว่างจากความคิดไม่ยามหลับก็ยังฝันได้เรื่อยๆทั้งคืน ทำให้บางทีตื่นมาเปลี่ยนเหมือนนอนไม่อิ่มใช่เป็นเพราะเกิดจากกรรมสุราหรือไม่คะเหตุใดน้าชายและภริยาจึงไม่มีลูกด้วยกันและทั้งสองเคยประกอบเหตุร่วมกันมาอย่างไรน้าชายจึงต้องมาดูแลภริยาที่ป่วยเป็นโรคประสาทรูปมีอาการบวมที่ข้อเท้าข้างขวามากบางครั้งปวดจิตเดี๋ยวหายเดี๋ยวปวดบางทีนั่งเฉยๆก็ปวดเกิดจากวิบากรรมใดคะ จะแก้ไขได้อย่างไรคะตัวลูกและคุณแม่ก็สร้างบารมีมากมุกขนะอย่างไรคะอิผลการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างไรพี่น้องลูกไปสร้างบารมีมากมุกขนาเป็นอย่างไรและเงินที่พวกเขาให้แม่ใช้ทุกเดือนและแม่ก็เอามาทาบุญเขาได้อานิสงส์อย่างไรและจะได้เกิดมาเป็นแม่ลูกกันอีกหรือไม่คะลาบตาฝันเป็นตัวเป็นตาเตนขึ้นมา แล้ก็นำมาไลฟังเป็นนิยายปารามรากันจ้าคุณพ่อประสบัติเหตุออก,กล้มจนทำให้มีอาการเพอร้อเบลอั้งถูกผาตัดเจาะศีรษะอน้ำออกขาหักต้องถูกผ่าตัดพร้อมกันเพราะกำเนิดอดีตชาติหนึ่งตอนเป็นวัยรุ่นได้ทะเละกับกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งจึงได้ใช้ท่อนไม้ตีปฏิขาจนขาคู่ อริหักอีกทั้งทุบไปที่หัวจนหัวคู่วอริได้รับบาดเจ็บสาหัสยิบาบากระนังกล่าวนี้มาเรวมส่งผลแจ้คุณพ่อในบ้านปลายต้องไปอยู่สถานดูแลคนจราเพราะใหนดีพ่อไม่ค่อยจะมีบุญหรือบุญหย่อนเกี่ยวก,กับเรื่องดูแลบิดามารดานามาส่งผลเจ้า่องปัจจุบันนี้ก็คล้ายกับภาพของท่านแหนดี ที่ท่านแค่สองเงินมาดูแลบิดามารดาแทนตัวเพราะมัวแต่ทำมาหากินนีไงทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นโน,โน่ะเนาะบุญหย,อยอ่อนเกี่ยวกับเรื่องการดูแลบิดามารดาคุณแม่รักการสังสมมินมากแล้วก็มีการได้สร้างบุญกับหลวงปู่ตอนท่านยังมีชีวิตอยู่เพราะท่านเป็นสายบุญกับพระเด็กกับหลวงปู่และหมูนะ่คณะมาหลายชาติแล้ว อีกทั้งมาจอธิษฐานมาทำบุญแล้วก็อธิษฐานมาขอได้เจอเจอพระเดชคุณหลวงปู่และหมู่คณะและกับมหาปูชนิยาจารย์ทุกท่านจ้ะโดยท่านทำหน้าที่เป็นกองสเสบียงบ้านปลายชีวิตคุณแม่มาเป็นโรคความดันโรมาไตยไทยรอยหกล้มอยู่หลายครั้งทำให้ข้อเท้าไม่แข็งแรงมาวัดไม่ได้เพราะ กำในอดีตได้ฆ่าสัตว์เล็กสัตว์นาวีมดตบยุงหลายๆครั้งหลายๆคราวหลายๆชาติประรวมส่งผลให้เป็นโรคต่างๆในบ้านปลายของชีวิตจ้าท่านไม่มีสันเหงือกทําให้ใส่ฟันปลอมไม่ได้จึงทําให้รับประทานอาหารลำบากและถ่ายยากเพราะประจีกำเน,นอาอดีตโดยชาติหนึ่งสมัยเป็นเด็กมักจะคอยนินทาว่ารับหลังคุณปูคุณย่าและหมู่ญาติที่มีอายุมาก ที่คอยอบรมสั่งสอนอีกทั้งแต่ชาตินั้นก็เป็นคนดื้อวายยากกับหลักพิยดังกล่าวนะมารวมส่งผลให้ถ่ายยากด้วยเจ้ะ oh. แล้วกับคุณแม่ได้มาสร้างบุญตั้งแต่อย่างแร็กพระได้ดีเคยเป็นแม่ลูกกันได้สร้างบุญร่วมกันมากหมุขณะและจติฐานกำกับมาดีว่าให้ได้มาสร้างบุญตั้งแต่ยังยาววายกับคุณแม่มาส่งผลจ้ะ นี่มอนกันวิมานเคียงกันไม่ใช่ป้าเลือนเคียงกันวิมานเคียงกันลูกจะมาดูแลคุณแม่และไปวัดไม่ได้หลายปีนั้นก็ไม่ได้มีกรรมอะไรแต่เป็นบุญพิเศษซะอีกที่ลูกได้มีโอกาสดูแลแม่หลายปีแม่ไม่ได้มาวัดหลายปีก็ตามลูกก็ไม่ได้ตกบุญเลยและบุญที่ได้ดูแลแม่ก็จะมีอน,นิสงส์โดยย่อคือ ลูกก็จะได้เกิดในตระกูลที่มีบุปการีเลี้ยงดูเราเป็นอย่างดีชีวิตจะรุ่งเรืองไม่ตกตามจะมีลูกหลานที่อยู่ในโอวาทและจะคอยดูแลตัวลูกอย่างดีเช่นเดียวกันจ้าคนตาตายแล้วก็ไปเป็นเทพบูตสุดหลอมีวิมานทองชันดาวดึงเฟศส,สองดีบุญที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนาเด่ละบนเทีที่ไปให้แล้วก็ยิง่งทำให้ทํามีทธิพยสมบัติเพิ่มขึ้นจ้า คุณยายรู้สึกวูบเหมือนมีตัวอะไรก็ไม่รู้เข้ามาอยู่ในร่างกายนั้นก็เป็นเรื่องที่ท่านคิดไปเองว่ามีตัวอะไรเข้า <c oughs> มาในร่างกายด้วยความกังวลแต่ความจริงไม่ได้มีตัวอะไรเข้าไปแต่เป็นอาการของโรคภัยแค่เจ็บจ้าบัณยายปวดบวมที่สะโพกเพราะแน่นดีตชาติชาติหนึ่งชอบลงโทษทาตบริวารในการพูก โยงไว้กับขือแล้วก็อำมม้เกี้ยนตีตีตีไปฏิสโพกอย่างรุนแรงด้วยความโกรธเพื่อเป็นการลงโทษที่ท่าทำความผิดมาส่งผลจ้ะหมอชาวบ้านบอกว่ายายติดยาเสพติดจนทำให้พยาบาลให้ยาผิดนั้นก็เกิดจากกรรมในอดีตในชาติเดียวกันนั้นตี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 ด้วยความสะใจนะในชาติเดียวกันถ้าในเรือนได้ป่วย ตัวท่านก็วินิจฉัยโรคเอง <c oughs> แล้วก็ให้ยาผิดจนแสลงโรคทำให้ทาตุตายเนี่ยมาสงม่งผลจ้ะนี่เป็นหมอสซะเองจะได้ไประหยัดนอ้อยอาการเหนื่อยผุดลุกผุดนั่งตลอดทั้งคืนนั่นก็เกิดจากการทานยาผิดรวมทั้งทาตุไฟในตัวแตกเนื่องจากหมดอยุขไข่จ้ะ ยายตายแล้วก็วนเวียนอยู่เจ็ดวันแล้วก็ไปเกิดเป็นเทพธิดาสวยมีวิมานทองยันดาวดึงเฟสสองด้บุญที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนาอย่างสม่ำเสมอจ้าแต่ละบุญทที่ไปให้แล้วก็ยิ่งทำให้ท่านมีทิพย์ศยสมบัติเพิ่มขึ้นจ้พาพิ่ชายกานโตถูกน้ำก้าหูทำให้หูไม่ได้ยินทั้งสองข้างต้องถูกผ่าตัดอยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่สามารถแก้ไขได้เพราะ นาดีชอบทําหูทวนลมเวลาที่พ่อแม่อบรมสั่งสอนหรือให้ใช้ให้ทํางานน่ะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้รู้แล้วไม่ชี้มาส่งผลจะมารวมส่งผลจ้ะพี่ชาเป็นคนดีคนดีแสนดีแต่ต้องมาเสียทีเพื่อนจนถูกดำเนินคดีฟ้องล้มละลายยืดเยื้อไปจนถึงปัจจุบันเพราะกำเนิดดีก็ได้เคยไปขอยืมเงินเขาแล้วก็ไม่คืนแต่ให้เพื่อนไปกู้เงินแทนตัวจากผู้อื่น แล้วตัวเองก็ไม่ยอมใช้คืนจกกึงต้งเพื่นอนเอาไปรับผิดชอบแทนนำมาส่งผลจ้ะ<อ>ไม่สมกับกรรมดีในปัจจุบันแต่สมกับกรรมในอดีตดังกล่าวที่ได้ทํามามาส่งผลจ้ะไม่สมกับกรรมดีในปัจจุบันแต่สมกับกรรมที่ไม่ดีในอดีต้อ,องสาวคนทองหน้าตาสวยสวยรูปร่อยอยางดีมีรสนิยชอบทรรบุญตั้งแต่เล็กพระเคยประกอบบุญในพระพุทธศาสนามาในอดีต จึงท,ทำให้หน้าตาดีรูปร่างดีมีบุปการีดีที่แนะนำในทางบุญและตัวเองกันน้องมาในทางนี้ด้วยจ้าแต่มาเสียชีวิตตอนอายุห้าขวบด้วยโรคไข้เลือดออกเพราะแก้มในอดีตช,ชาติหนึ่งชอบฆ่าลูกสัตว์เช่ลูกหมูลูกแปดลูกไก่ลูกวัวมาปรุงเป็นอาหารอร่อยอร่อยนะมาส่งผลจ้า แต่แล้วก็ไปเกิดใหม่และเป็นมนุษย์ไม่อาจจะรับบุญได้แ้่นะ้าชายป่วยเป็นหือดออบสุขภาพไม่แข็งแรงมาตั้งแต่เกิดพระนะ้าดีชอบทร,รมานสัตว์ตั้งแต่ใช้แรงงานสัตว์มากเกินไปแล้วก็เป็นคนชอบแกล้งลูกแมวลูกหมาบ่อยครั้งและที่สำคัญคือชอบเอาลูกไก่ไปหัดว่ายนะ้ำโดยเอามันโยนลงไปในนะ้ำเพื่อจะดูว่ามันจะว่ายนะ้ำเหมือนลูกเป็ดได้ไหม มินิสัยชอบความมีระเบียบและรักความสะอาดมากจนทําให้เป็นโรคพิตกกังวลเพราะกรรมแนดีหลายอย่างทั้งมโนกรรมีจชอบคิดแต่เรื่องที่เป็นอกุศลแค่มโนกรรมนะคิดในใจเนี่ยวจีกรรมี่ชอบพูดในสิ่งที่ไม่ค่อยดีเจ้าระเบียบชอบจับผิดผู้อื่นเป็นหลักและมีกรรมสุร,ราเป็นส่วนเสริมกรรมนังกล่า,มาวมรลส่งผลเจ้า คนที่ชอบวิตกกังวลคิดมากจนนอนไม่หลับรัดแถมยังหลับหลับ,ลบตื่นตื่นตลอดทั้งคืนทำให้อ่อนเพลีนนั้นก็มีคำสุรามาเสริมด้วยจ้าน้าชายและภรรยาไม่มีลูกด้วยกันเพราะกำในอดดีน้าชายชอบกินไข่ที่มีตัวซึ่งแม่ไก่กำลังฟักเป็นตัวโดยคิดว่าเป็นยาอายุวัตโกอายุวคนะ หรือวิญญาบำรุงบ่อยๆแ้วมาส่งผลเจ้าน้าชายต้องมาดูแลภรรยาสุสวยจะป่วยเป็นโรคประสาทพระกรรมแน่ดีทั้งคู่มีกรรมเดิมสุราโดยเฉพาะน้าชายชอบนําเอาสุราไปให้เป็นของขวัญผู้อื่นนํามารวมส่งผลเจ้าทะลุมีอาการบวมที่ข้อท้าข้างขวาม,มากเดียวเป็นเดียวหายพระกรรมแน่ดีเคยล่ามตะรวันฆ่าทาบริวาร ไพื่อลงโทษที่เขาทําความผิดจะได้หลาบจํานามาส่งผลจ้าจะแก้ไข้สั่งสมบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาบ่อยๆแล้วติฐานจิตที่พ้นจากวิบากกรรมนี้อีกเท่าทศบุญไปให้ผู้ที่เราเคยไปลงโทษลงทันเขาเจ้าตัวลลกและคุณแม่เคยสร้างบาระะมีกบูคณะมาโด,าเดยเป็นกองสเสบียงประเพทสม่งเส,สมอมีผลการปฏิบัติทำได้ถึงดวงทำใสใสองค์พระใสใสทั้งคู่เอาตัวรอยกลับดูสิบบุรีได้จ้า พี่น้องเก,ก็มีสายบุญกมูคณะมาโดยเป็นการเสีเ่ยงซึ่งบางคนก็ทําบุญสม่ําเสมอบางคนก็ไม่สม่ําเสมอจ้ะเงินที่คขาคุณแม่แล้วคุณแม่ก็เอามาทําบุญก็จะมีอานิสงเดียอกคือจะได้ไปเกิดเป็นแม่เป็นลูกกันอีกแล้วก็จะมีสายบุญกมูคณะและเมื่อหมูคณะลงมาสร้างบารมีก็จะได้ลงมาเกิดสร้างบารมีด้วยกับหม่ขนะจ้ะชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ ราติดฐานจิตตามติดไปด้ยวยสิบุรีวงบนวิเศษเขตบอลลบอบอรบอร,ริษัทจะได้พลัดกันเลยจ้าโรงเรียนอนุบาล